ยังเท่าใด
อ่าตัวนี้นะครับ อ่าซูเปอร์เทอร์โบ คัดแยกพันธุ์ข้าวพ่อบางด้วยเนี่ยร่อนพวกไอ้พวกอ่า เม็ดลีบเม็ดเบาออกพ่อเบิ้ง เนี่ย ซูเปอร์เทอร์โบนะครับคัดแยกพันธุ์ข้าวนะครับ เค เอ็ม ยี่สิบ plus นะครับรุ่นใหม่ล่าสุดของช่างโต้งนะครับผมตัวนี้นะครับมันก็ ปรับอ่าลิ้นชักนะครับซับลิ้นชักให้มันบ่ต้องสีมันก็จะปล่อยเขาลงมาในชุดร่อนนะครับจะมีล่มเป่าพวกเม็ดลีบเม็ดเบาปรับระดับล่มความแรงของล่มนะครับให้เม็ดลีบเม็ดเบาออกได้นะครับแล้วก็ถาดร่อนนะครับร่อนเม็ดหญ้าเม็ดลีบนะครับที่ลงมาตรงนี้นะครับก็จะเป็นเขาดีลงมาทางนี้นะครับ อ่าตัวนี้ยังมีชุดร่อนบนนะครับคัดแยกสิ่งเจือปนสองสั้นนะครับเราลงมาคัดแยกอีกสามสั้นนะครับผมตัวนี้นะครับสุดยอดเลยมาเบิ่งเขาเม็ดลีบเม็ดเบานะครับแกบนะครับทางนี้นะครับช่องล่มแกบนะครับปรับระดับพัดลมลมแรงลมคอยนะครับให้แกบออกมาทางนี้นะครับเนี่ยเราก็จะเป็นเม็ดมากลางเม็ดลีบเม็ดเบาจะลงตรงนี้
นั่นมา แม่นบ่ อันนั้นมาอยู่ในถังจั่งซี้แล้วเอาไปเทใส่ใหม่บ่
อ่าตัวนี้เขาอยากสีเขาก็ไปซับล่างให้ไปทางสีเขาแล้วเขาก็เอาไปสี นะครับตัวนี้คือเขาคัดไว้เฮ็ดข้าวปลูกจังซี่นะพ่อไปเฮ็ดข้าวปลูกเฮ็ดพันธุ์ข้าวหรือบางคนเฮ็ดข้าวให้ไก่จังซี่นะครับไก่ตีเขาเจ้าสิเอาฝุ่นเอาค่ายข้าวออกนะครับมันจะเป็นข้าวสะอาดแล้วที่นี่เขาเจ้าก็จะเอา
แต่ว่า
ไปให้ไก่ตีนะครับไก่เงินหมื่นเงินแสนเงินล้านนะครับผม
แต่ว่าอันเทใส่นี่สิบ่ทันได้
บ่ทันได้สี
สิบ่ได้สีแต่ว่า
แม่นเฮาสิสับคัดแยกหรือลูกค้าบ่อยากคัดเอาเข้ามาหนึ่งกระสอบสับไปสีเลยก็ได้นะครับผมเอาลงไปสีแล้วก็ อ่าเอาอันนั้นออกนะครับ มันจะลงไป สีออกมาในหัวสีเลยนะครับแล้วก็ ใส่โล่กองล่ำนะครับปล่อยล่ำพุ่นฟุ้งกระจายแล้วก็แยกพวก อ่าเศษฟางเศษไม้เศษฝุ่นมอดแมงค่ายเขานะครับเพียในหญ้าค่ายเขาฝุ่นมอดแมงออกนะครับมันก็จะเรียนลงมาในหัวสีปรับขัดขาวยี่สิบระดับนะครับแยกเขาหนึ่งสองสามนะครับตัวนี้นะครับ อ่าเป็นซุปเปอร์สแตนเลสนะครับ เค เอ็ม ยี่สิบพัทนะครับซุปเปอร์เทอร์โบคัดแยกพันธุ์ข้าวนะครับผม ตัวนี้นะครับพิเศษสุดนะครับผม ตัวนี้เดี๋ยววันนี้เสร็จแล้วจากนี้ครับ โอเคนะครับครับ